สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่าเนาะทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะขอกราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยภาคอีสานบ้านเฮาเนาะสาวแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกท่านเลยเด้อจ้า ค่ำแล้วเนาะสาวแตงก็มา มาแต่นากับอีแม่เพิ่นเนาะ มืดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวแตงว่า สิลงไปเฮือนสาวาดเพิ่นหั้นแหละ มี เอฟ ซี บอกพาไปเบิ่งเฮือนสวัสดเซานิ่งแหน่เนาะสาวแตงกะ สิพาลงไปเบิ่งเนาะไปะไปนำกันเลยจ้า ก็ค่ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิแหละยามเวียกยามงานเนาะสาวแตงก็มาค่ำกูมื้อเนาะนี่ก็สิเป็นหวัดเนาะ หลานเนาะ <laughs> หลานของสาวแตงหั่นแหละนี่ก็สิเป็นหวัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮือนสวัสดเพิ่นก็ พูนสิลงไปพุ่นเนาะก็บ่ไกลปานใดเนาะสาวแตงสิพาไปเบิ่งสวัสดเนาะ เฮือนสวัสดเฮือนสาวนิ่งเนาะ ภาพมันบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ำไวเนาะพ่อแม่พี่น้อง คราวเดียวก็ค่ำแล้วเนาะ จากเฮือนเพิ่น มาเฮือนสาวแตงก็บ่ไกลปานใดดอก มันก็มืดแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิมาแต่เว็นก็ยังค่ำคือเก่าเนาะ ทาง มันมืดแล้วมันแนมบ่ค่อยเห็นเนาะ เป็นเฮือนของสาวหนิงเนาะอันนี้เนาะนี่เพิ่นก่อตารางเนาะเพิ่นฮัด เพิ่นหากะก่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงก็ขึ้นมาเทิงเฮือนสาวาดเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้จักไผนั่งอยู่นำผู้ สาวสวยอีกแหละพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้เพิ่นก็มาทางพี่นำได้น้องก็ได้ นี่เป็นสาวาดเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้สนุกสิมากินตำน้ำสวัสดเนาะเพิ่นเพิ่นสวัสดเพิ่นสิตำหมี่ให้สนุกกินพี่น้อง
แม่พี่น้อง
โอ
มากินตำห้มี่เด้อ
อืมตำหมี่แล้ววันนี้
นี่ก็เป็นสาวาดเนาะ
สิตำหมี่
กลางคืน
แล้วก็เนาะ
สู่พ่อแม่พี่น้องกินเด้อ
พี่น้อง
พี่น้องมากินนำกันเนาะ
เบาๆ บ่
เซ็กซี่เซ็กซี่
เพิ่นสิมาตำหมี่สู่กินเนาะมื้อนี้เนาะ
ผงวิเศษ
อ๋อพี่น้องขก
ครกก็ใหญ่อะไรพู
ซ้ำกระตาเฮือนสนุกพี่น้องเอ้ยขกฮะ
เออ
ขกสวัสดบักไงพี่น้อง เมื่อน่ะสนุกเฮ็ดข้าวเมาบ่จักว่าเฮือนสวัสดมีขกเนาะฉันสนุกก็มายืมไปแล้ว แล้วทุบเอาปังปัง
ครกอยู่เฮือนก็มีแต่ครกน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เลือกอียังมี่ค่ะ เอาแล้ว ใช่
นะมาตำในนี่นี่
ตอนนี้ก็สิเป็นสวัสดเพิ่นเอาอัน หมี่ลงโคกแล้วเนาะพี่น้องก็คือมาม่าอะไรเนาะหมี่ก็คือมาม่าและบ้านสนุกสิเอิ้นว่าหมี่เนาะพี่น้อง
ใส่เผ็ดน้อยคน
แต่เมืองไทยเพิ่นสิเอิ้นว่ามาม่าเนาะสนุกเอิ้นตำหมี่พี่น้อง
นี่
หน้าตาของมันก็
มีผักมีผัก
อืมก็คือสิแซ่บพี่น้องพี่น้องของน่ะคนงามตำเนาะ สาวาดตำเด้อพี่น้องสาวสาวโสดบ้านนายางได้นี่ได้จองได้เด้อโสด ผู้ว่าวนี่ก็โสดคือกัน <laughs> หยอกหยอก พอหยอกพี่น้องก็โสดคือกันนั่นแหละ แซวลิ้นเนาะ เป็นอะไรนะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บโอเค <laughs> เทจ้า
เค็มว่ะ แซ่บ
ข้อจะเล็ม เพิ่นว่าข้อจะเล็มพี่น้องเบิ่งสนุกสิเบิ่งหน้าตา บ่ใช่บ่เข้มดอกพี่น้อง
ไม่มีผัก
เป็นจะแซ่บ
บ่มีผักเนาะกลิ่นหอมตวดๆขึ้นมาเลยพี่น้อง คือสิแซ่บสนุกกว่าเนาะ มื้อนี้สนุกก็สิมากินตำหมี่น้ำเพิ่นนี่แหละพี่น้อง สนุกก็
เผ็ดจานนะย่านนี้
ตอนนี้ก็เอาหมี่ลงถ้วยลงโคกลงถ้วยแล้วเนาะพี่น้องสนุกก็ว่าลบหน้าลบหลัง
ไม่มีผักเสริม
อืมบ่มีก็กินโลดคือสิแซ่บอยู่ดอกเบิ่ง แซ่บแซ่บเบิ่งว้าตะ สนุกมักแต่โคกนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
เปิดจานในย่านนี้
ผมใหญ่ซะ อ่า
ไปพี่น้องไปกินกันเลยบ้านนี้เนาะผู้สวัสดิ์ฝนย่อไปเลยพี่น้องผู้ กะสีมันมืดเนี่ยเนาะพี่น้องเพราะว่าดอกไผ่กะมันบ่หุ่งเนาะพี่น้องสนุกก็ขอโทษน้ำลายเด้อมื้อนี้สนุกกันมาลิ่นน้ำสวัสดิ์ฝนเนาะ
นั่งก่อนนะได้
โถสแตงเพิ่นก็นั่งก่อนเรื่องของสนุกเพิ่น
หอมพ่อแม่พี่น้องเลย
เพิ่นหอมเลยพี่น้อง
หอมน้ำลายเหี่ยเลยได้ปะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บหลายเนาะ ไปเบิ่งโทรศัพท์
มาเด้อมาเด้อ
ผมยาโควิดนะ
อืม พระอาจารย์ที่หาติดหลายเนาะ พระอาจารย์ที่หาติดบ่วะ
มันมีคนเดียว
เอ็งเอายาให้ตัววางมือเลย
ยัง
เมื่อวะ
ยาวยังอ่ะ
ยากันโควิดเด้ เอาให้หรอวะ
สองห่อ
จองแพง
อืม
ให้นางหวานเอาไปกินน้ำไปอยู่หอ
ไม่ค้างไม่ค้าง
มีโควิดหรอเนาะ มันเป็นยาดีไข่เลยนะ
อืม
เอาเป็นหวัดเป็นไข่แหบคอนี่กินเลือดปาก เป็นหวัดติดติดจะกินเข้าไปโหลดยาแต่ละซองเม็ด หายปิด จะดีนะ ย่ำซะก่อน
อืม
ย่ำซะก่อนกิน อ่าพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายถูก เที่ยง
เบิดแล้วบัดนี้
สามคนพี่น้องกินหมดเลยพี่น้อง
เหลือแต่ตอนมักพริกพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ ไปลูกน้ำจะต้อง
ตัวก็ต้องเทิงมันให้ว่าซองขีดเฮียงกัน กินตำกะเมดไปทีเรียบร้อยเลยพี่น้อง อิ่มแล้วเผ็ดเนาะพี่น้อง
พากันอิ่มแล้วเพชรแล้วเนาะ
ปาก อิ่ม
น้ำผุละซองจอกพ่อแม่พี่น้องเลย
แซ่บหลายพี่น้องสวัสดิ์ผมเป็นคนตำเนาะ
สุดยอดสีมือเอา
สุดยอดเลย
สนุกอยากก็เลยอันก็เลยมาเฮือนเพิ่นเหมือนพี่น้องเฮือนใกล้กันแหละพี่น้องเฮือนติดกันนี่แหละเฮือนสวัสดิ์
บริไกลไปไหนนะพ่อแม่พี่น้อง
อืมใกล้กันนะ
ก็มาแต่หน้าก็ค่ำมืดปืดตาแล้วเนาะ กล้องบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
ดอกไฟบ่หุงเนาะ
ดอกไผ่บ่หุ่งก็หุ่งซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สแตงก็สิมาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์กำลังใจสแตงสั่งคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะสำหรับมื้อนี้สแตงก็สิขอลาแล้วเนาะบัดนี้ สบายดี
สวัสดีสวัสดี